CookieLand Shop เติม RoV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Wisp นะครับตัว meta ที่ไต่ rank ได้โหดมากและครบเครื่องนะครับอย่างแรกเลยเรามีสไลด์หลบหลีก skill ที่2นะครับก็คือ stun และ skill ที่3เอาไว้เคลียร์ creep หรือว่าขึ้นบ้านก็ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมาผมไม่ใช่ main carry นะผมสู้คาเฟ่นี่ไม่ได้เลยครับ <laughs> ไม่แน่ใจสู้ไม่ค่อยจะได้ ไหวปะวะ หลบหญ้าหลบหญ้า โอ้โหโอ้โหฆ่าได้เพราะหลบหญ้า ก็จะเป็นคอนเทนต์ดีๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ใกล้จะ re-rank แล้วก็เป็น carry ตัว meta ก่อนหมด rank นะครับ ไม่ไหวเลือด ลดเยอะกว่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ตันชีคีฟ โอเคเรามี support นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เอายากอยู่นะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ต้นเกมเบาเบาจริงนะครับเพื่อนๆแต่ว่าประมาณมีของอะแบกได้เลยอะแบบ โหดจัดอะ ติด <laughs> ติดสมาร์ทเฟลโล่สวยฮะ เซฟิตว่าวเซฟิตหมดเซฟิตหมด
Defeated an enemy.
ซ้ายมาเพื่อนเขาสวย ขอล้าเจ้านะขอล้า นี่ฝั่งเราเติม5ครับ เวลาเล่นสวยจัด ป่ะชิ้นแรกนี้เคลฟเซนตินะครับหรือว่าถ้าผมเข้าไปดูการแข่งก็ แล้วแต่ที่จะขึ้นเลยบางทีก็ทารอนก่อนก็ได้แล้วก็เป็นคีนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อาจจะเจอตัวแท้งเยอะอาจจะเจอตัวแท้งเยอะอะไรก็ว่ากันไปนะครับขึ้นทารอนก่อน มันก็จะพิ้วด้วยยิงพิ้วๆนะครับ นี่เท่าที่เล่น 3-4 ตัว ไม่มีตัวแข็งๆเลยนะผมก็ขึ้นคีย์ไว้ก่อนเลยนะครับ โอ้โหล้างไม่ได้ โอเคขึ้นไปเล่นบนกันแล้วนะ ปล่อยแครี่อยู่เล่นกัน2คนนะครับ โอ้แม่งล้างได้2ตัวแล้ว
An enemy has been defeated.
2,000 เตรียมซื้อโซนิกบูทเลย ถ้าจะไฟนะเตรียมซื้อ Sonic Boots เลยเฮ้ย boost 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 โอ้แต่ boost กูสู้ไม่ได้ นี่เขาก็เล่นระยะไม่อยากสู้เราตรงๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกลับก็ได้รองเท้า
จงสัมผัสพลังจาก MVP ตัวจริง แล้วเรียนรู้
เซฟิดด จัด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 เซฟิหมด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 
An enemy has been defeated.
โดดเคลียร์คีมาฮะอย่างนี้เหลืองเลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แต่เขาก็เคลียร์คีหมดแล้วนะครับ 3-4 ตัว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เห็นหมดแล้วนะตอนที่3ครับ มาสักที มาสักทีเพื่อน ไปแล้ว อันตีไปเลี้ยว ชาร์จประชาร์จประชาร์จประชาร์จ ล้ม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  โอ้โหไม่เคย ต้องออกฮะ ไม่ล้มอ่ะ
ระวังระวังพุ่มไม้ด้วย
พาสซีฟไม่แตก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราได้เคฟเซนติมาชิ้นแรกครับผม นี่เป็นแอนเน็ตด้วยนะเราก็ต้องแบบ เคยแหลมได้บางจังหวะแหลมได้บางจังหวะเท่าที่ผมเข้าไป เชิงอยู่มันก็อาจจะเข้าสุดไม่ค่อยได้นะครับต้อง รอเพื่อนเข้าลดลงลดเลือดนะครับ เมื่อกี้แอนเน็ตอันติสวยนะแต่ผมอันติช้าไปหน่อยนะครับ แล้วก็แบบขึ้นยิงข้างหน้ามันค่อนข้างยากนะ ไอ้วิโรนี่ support เก่งอยู่นะครับเท่าที่เห็นในการแข่งมาก็จะเป็นตัวที่แบบแก้ตัวขาตายเลยก็เสีย flicker ได้ง่ายๆครับ ให้กับวีโร่
ชื่อฉันไว้ให้ดี
ไม่เห็นนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เซฟิตนี่ตัวดีเลยตัวไต่ meta โหดๆเลยนะครับผมก็ กลัวเซฟิตอยู่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน นี่ไง <laughs> ดีไปเกี่ยวดีอ่ะ ปึ๊บ สไลด์
An ally has been defeated.
ไม่ไหวอะ
ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
ตัน ซอยซอยซอยเพื่อนซอยสไลด์ครับคือ
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
โหแม่งนั่งยองอีก <laughs> โคตรจัดอย่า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 โอ้โหมันเกินสไลด์อ่ะ
Destroyed.
เสียป้อมไปไม่เป็นไรครับ
Defeated.
ขอแค่ฟาร์มเพิ่มไปก่อน
An enemy
ไปบนก็ไม่น่าทันแล้วนะครับ
defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แค่ที่ต้องฟาร์มเรื่อยๆนะ
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาจจะไม่เล่นเป็น main carry เก่งเท่าไหร่นะหาเงินก็ไม่ค่อยเก่งนะครับได้ประมาณกลางๆ เอาซ้าย ต้องให้อันนี้เช็คนะครับ คือยากมาก กลางดีกว่านะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แพนด้าลงล่างผมต้องไปบนครับ
ถ้ายังบินไม่ถึงระดับนี้
โหโคตรน่าโดนเลยว่ะ <laughs> ตอนนี้เป็น fighter นะโคตรน่าโดนอ่ะ
ไม่พร้อม
สองยับยับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียป้อมกลางไปอีกหนึ่งครั้งครับ ตอนนี้ก็เป็นป้อมที่สะอาดอยู่หมายถึงฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> ต้องไปเคลียร์บนแล้วมา เคลียร์ตีไกลมา ผมไม่เคลียร์แล้วบนเคลียร์คนก่อนดีกว่าเราเล่น ระวังฟอเรนติโน่ครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark
หลบอยู่พุ่มนี้โอ้ลำแล้วลำแล้ว อาจจะลำเบ้าไปหน่อยครับ โอ้โห ได้จังหวะสุดท้ายเพื่อนมีล้างไหม แครี่ไม่โผล่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้แบบกดตีไกลยิงสวนอะ แม่งอยู่กลางวงเลยว่ะ ตาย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  เราต้องตีไกลครับระยะหน่อย เดี๋ยวดาร์ซี่ฉีด
ระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มไม้ด้วย
ทารอนครับอันนี้แล้วแต่ผมเห็นได้ ตาม บางทีก็ขึ้นทารอนก่อนนะ เคียคีทารอนอะไรอยากจะเล่นระยะก็ ขึ้นธนูตีไกลแบบนี้ก็ได้นะครับ บางทีเพื่อนอาจจะ save เราไม่ทันไง ผมก็เลยแบบต้องเล่นระยะกันหน่อยนะครับไม่งั้นกูโดนฉีดกูโดน โดดกูโดนนู่นโดนนี่นะฮะ ขับอีกรอบครับ พอได้อยู่นะ ทารอนเอาไปยิงฟอร์ เปลี่ยนรองเท้า
รวมตัวโจมตีโจมตี Dark Slayer คาเฟนี่
แผ่นนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะเพราะเขาไม่ได้ออกสลิกสติงกับเจ้าตัวของกรงเล็บแล้วนะครับ ว้าวเพื่อน
เดี๋ยวสิ
ก็บิวเอากันเลยว่ารองเท้าจะเล่นแบบไหนนะฮะ แบบมั่นใจเลยว่าโอ้โหเกมนี้กูไม่โดนซีซีกูแบบ reflex เยอะนะครับ reflex ไวรองเท้าตีไวไปเลย ผมหลบไม่เก่งหรอกแต่อยากเล่นให้มันยิงไวนะครับ สายมาต่อครับ 7,100เราก็รวยอยู่นะ
ระวัง
แต่ฟอร์เรนก็รวยเหมือนกันครับ 6,500ล่าง ประเด็นล่างเลยอะ ล่างให้เต็มที่เลย3ตัวอุ้ย2ตัวกลาง2ใส่เลยครับตัวนี้ บนตัวหนึ่ง แมงดักพุ่มเดิมมันอะ โอเคพุ่มนั้นไม่มีแล้ว หลังจากทาเราครับก็จะเป็นเจาะ40ของ ตัวของแครี่ตามปกติเลย อุ้ยว้าวว้าวว้าวจริงจริงยิงว้าว หมากูหมากูหมากู
ใช่ไหมแน่นอน
เคลียร์กลางว่ะเพื่อน ป้อมแตกแน่ ก็ต้องไปเคลียร์บนต่อฮะ <laughs> โอเซฟิตโดนลุม2-1มันต้องอย่างงี้นึกว่าจะเป็น1 1รุม2ซะแล้ว ไอ้ ไม่กด skill หนึ่งแล้วตัวมันถึกจัดเลยว่ะ โอ้ my god นี่มียาตีเหรอวะ โอเคผมใช้ flicker ครับ <laughs> ไม่รู้ด้วยเขามี flicker นะ แต่คือว่าเราเริ่มเกิดแล้ว
จะคิดจะไปไหน
ต้องรอไฟใหญ่อะคือรอไฟใหญ่ใส่ได้ทุกตัว
โจมตีโจมตีป้อมศัตรูเลย
ตากู ให้มันล้มให้มันล้มให้มันยองให้มันยองเฮ้ยให้มันยองให้มันยองมาตี หลบก่อนนะครับ ตีดาซี่สวย เล่นแครี่มันต้องแบบดูโหดูแมปกว้างมาก skill ตัวนั้นจะถึงตัวเราหรือไม่นะฮะ ด่าแทบจะหล่นกูเล่นแครี่
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เซฟิตพุ่ง
แค่ลูกระเบิดเองจะกลัวอะไรกันแน่นอน
ตายสองเอาเจ๊ครับ สเปซเริ่มได้คือมาเรื่อยๆครับบนได้กลางได้เหลือแค่ป้อมล่าง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เคลียร์เลย
แน่นอน
เจาะ40มาแล้วครับ ชิ้นท้ายก็ตามสูตรของแครี่ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะขึ้นอะไรนะ ขึ้นโอดินวิลแต่ส่วนมากก็ผมเท่าที่เห็นนะ ไกอาร์สแตนดาร์ดแต่ถ้าเกมนั้นมันแรงจริงๆก็ขึ้นเป็นเกาะเกิดก็ได้นะครับ แล้วเอาไปสับดูดเลือดอะไรอย่างนี้เนาะ นี่มั่วแล้วลองขึ้นคอร์สแล้วกัน <laughs> เริ่มมั่วแล้วออกของตามใจฉัน เสียติ เซฟิต ซอยกูซอยเพื่อนกูซอยกูซอยกูซอย ได้ทุกตัวได้ทุกตัวมันไปไหนแล้วล่ะโอ้โหได้ทุกตัวครับ รู้สึกว่าเซฟิตจะโดดเบ้า ถ้าโดดได้ก็น่าจะเหลืองอยู่ เทียบละดีทุกปีแอนเนต โอเคครับประมาณนี้สำหรับตัวของวิสนะครับก็จะเป็นตัวไต่ meta คือจะอยู่ tier เดียวกับพวกแบบ ถ้ามีคาเฟ่ก็ต้องมีตัวนี้นะครับถ้ามีคาเฟ่ต้องมีตัวนี้แต่ถ้าแบบเอลสูนะมันอยู่แบบคนละจักรวาลนะไม่ เล็งทีแบบหายเกินครึ่งหลอดแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้สำหรับวิสตัวไต่แรงนะปัจจุบันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม